สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาเด็กหญิงแอลฟ่ามากินซูชินะคะเนาะ นี่คือซูชิที่เราสั่งไว้พี่น้อง มีทั้งเบิดนี่แหละ เต็มจานนี่แหละ แล้วก็เขาเฮ็ดดีแม่ ห่อดีสวยอะ อยากเฮ็ดเป็นแต่เฮ็ดบ่เป็น แล้วก็มีกุ้งอีก 10 ตัว แล้วก็ปลาลักหนึ่งชิ้น เนี่ย เด็กหญิงแอลฟ่าไปตักไอ้ของมาเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเลี้ยงเขาหน่อย เขาเป็นนางแบบ นักแสดง เขาเป็นไห้ เราก็ต้องเลี้ยงเขา นักแสดง YouTube TikTok <laughs> Facebook แม่นเบิดพี่น้อง นี่แหละก็ต้องพาเขามากิน แต่ว่าอันแอลฟ่าตอนนี้นางอายุ 11 ขวบเนาะพี่น้อง สามารถกินได้ครึ่งราคาจั่งซี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเกินอายุ 12 ขึ้นเนี่ย ต้องจ่ายราคาเต็มคือจั่งคนใหญ่จั่งซี้นะ สิบอกว่าแอลฟ่ากินได้อยู่ประมาณสามคำพี่น้อง กินได้บ่หลายดอก นี่ ปลาลักสดเด้ สด แอลฟ่าบ่เคยกิน แอลฟ่าจะบ่มักกินปลาลักพี่น้อง นางก็เลยทดลองกินให้เบิ่งนะ พอกินแล้วนางแบบชอบ แซ่บเพิ่นว่า แซ่บ เออ <laughs> เพิ่นน่ะ เอ้ย นักรีวิวข่อยเห็นบ่พี่น้อง สิบ่ให้ค่าแรงได้จั่งใดได้เบิ่ง รีวิวอาหารก็จั่งซั้น เบิ่งกิน เป็นตาแซ่บบ่ล่ะ แล้วก็นี่แหละ นี่แหละทั้งเบิดที่สั่งมาพี่น้อง สิบอกว่า เบิ่งจั่งซี้เบิ่งหน่อยๆนะ แต่ว่ากินสามก้อนนี่ก็จุกแล้ว แอลฟ่ามันกินไปสามก้อน ที่เหลือข่อยกินเบิดพี่น้อง โอ้ ข่อยรับบ่ได้ เพราะว่าหยังติ เพราะมันเป็น เขาเรียกว่าอะไร บุฟเฟ่ต์เนาะ บุฟเฟ่ต์น่ะ กิน ถ้าเกิดเกินห้าชิ้น ถ้าเกิดเหลือเกินห้าชิ้นน่ะ เราต้องปรับชิ้นละ 10 บาท ถ้าเกินห้าชิ้นนะ นี่กำลังกินอร่อย แอลฟ่ากินซูชิอย่างอร็ดอร่อย แล้วก็ อันนี้กุ้ง คือนางชอบกุ้งมากพี่น้อง กุ้งนี่ต้องกิน บ่กินบ่ได้ นั่นแหละ อร่อยมากกุ้งเนี่ย เบิ่งคนขาย คนขายยังหล่อ ในเจ้าของร้านได้ข้างหลังนั่น อาหารที่ชอบที่สุดก็คือกุ้งนี่ล่ะพี่น้อง อันอื่นก็บ่แซ่บ อันอื่นก็แซ่บอยู่ แต่ว่าหังได้มาร้านนี้ก็คือมากินกุ้งนี่แหละ แต่ที่จริงกุ้งอะ แต่กี้เขาใส่หัวเนาะ มันสิตัวใหญ่ มันสิน่ากินมากพี่น้อง บัดนี้เขาลดต้นทุนเนาะ เพราะว่าผู้ใดมาเขาก็สั่งแต่กุ้งซี้นะ เออ จั่งพวกข่อยนี่ก็สั่ง 10 ตัวละกุ้งนะ กุ้งก็ต้นทุนแพงเนาะพี่น้อง มื้อก่อนเนี่ยเขามีไอ้เนื้อเด้ เนื้อย่าง เขามีแบบแกะอิหยังซี้นะ เนื้อแกะเนื้อหยังซี้นะ นี่แอลฟาสิซิมให้เบิ่งแต่ละชิ้น มื้อก่อนเนี่ยแอลฟากินซูชินี่พี่น้องกินได้แค่ เป็นตาเสียดายเงินเนี่ยมันกินบ่ได้เนาะ มันกินได้แค่อิหยังก็ ข้าวกับอันแตงกวาแหม เฮ็ดส่ำนั้นกินของเด็กน้อยจั่งซี้นะ ก็เลยบ่ค่อยอยากพานางมากิน ตอนนี้คือนางกินเป็นนะ นางฮู้จักกินนะ ก็เลยพามากินได้ เห็นบ่ กินได้หลายชิ้นนะเนี่ย ไอ้ข้าวบางหันนางก็กินได้หลายก้อนอยู่ แต่ก็บอกง่ายๆก็บ่เกินห้าก้อนดอกก็อิ่มแล้ว เพราะมันเป็นข้าวเนาะ แอลฟาบอกคราวหน้าอย่าสั่งข้าวมาเด้อแม่ มันอิ่มเพิ่นว่า เนี่ยร้านนี้เด้อค่ะเด้อนี่ อยู่เมืองเนสเวล ข้อยสิบอกว่าร้านเขาเนาะ มันคนแน่น นี่ มีฮอดไอติม มีไอติมแบบว่ากินเสร็จแล้วก็มีไอติม ตรงนั้นเป็นหม่องจุดจ่ายเงินเนาะค่ะเนาะ นี่ แล้วก็ร้านคน ตอนนี้คนบ่ทันเต็ม เพราะว่าพวกข่อยเพิ่งมาเนาะ สิบอกว่าร้านเขาน่ะ มัน เขาเอิ้นอิหยังล่ะ มันขายดีเนาะพี่น้อง แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยขยายสาขา เพิ่นมีสาขาหนึ่งอยู่เมืองสเลเซอร์เนาะ สิบอกว่าเมืองสเลเซอร์น่ะ เคยไปกินแล้วพี่น้อง เป็นเจ้าเดียวกันเลย แต่ว่าคนดูแลอาจจะคนละคนเนาะ แล้วเฮ็ดบ่แซ่บ เฮ็ดบ่แซ่บ อยู่นี่แซ่บกว่า บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง บัดนี้อันเพิ่นไปเปิดอีกสาขาหนึ่งอยู่ Næstved นี่แหละ อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ก็คนบ่เข้า มาเข้าแต่ร้านนี่ เออ เห็นหมู่บอกอะนะ นี่แหละ เห็นบ่ แอลฟาก็ลองกินไข่ อันนี้ไข่ปลาเนาะ ไข่ปลาทอสมั้ง คิดว่าเนี่ย บ่แม่นปลาลาก ปลาลากมันใหญ่กว่านี้ นี่ วิธีกินซูชิต้องเอาวาซาบิจุ่มกับซอสซีอิ๊วเด้อค่ะเด้อ <laughs> อันสูตรผู้ใดก็บ่จักดอก แต่ว่าส่วนมากเขาก็เฮ็ดกันจั่งซี้นะ เออ นั่นล่ะ โอ้ย เพิ่งกินได้ครึ่งทางหนึ่งพี่น้อง มึงติล่ะ ไปบ่ไหว นี่เบิ่นแบ่งพูดกัน เห็นบ่ แบ่งพูดกัน เห็นบ่ กินได้สามคำเริ่มอิ่ม แบ่งพูดแม่ <laughs> กินซูชินะมันต้องมากินกันหลายๆคนพี่น้อง เพราะหยังติ เพราะว่ามันสั่งเป็นชิ้น มันสั่งเป็นแบบว่าอันแปดชิ้นซี้นะ แปดชิ้น สมมุติเจ้าอยากกินหลายๆ หลากหลายซี้ เจ้าก็สั่งมาหลายคนซี้เนาะ โต๊ะข้างหลังข่อย มีหญิงข้างหลังข่อยนี่ เขาสั่งพร้อมกันกับข่อยเด้ แต่ว่าเขาสั่งดับเบิล เพราะว่าเขามากับผู้ชายนะ ผู้ชายอาจจะกินหลายจั่งซี้นะ สั่งมาอีกรอบ แต่พวกข่อยไปต่อบ่ได้ กินเบิดถาดนี่ก็อิ่มแล้ว นี่เพิ่นบอกแม่เธอต้องรีวิวนะ เพิ่นว่าเอาเบิ่งสิกินอัน กินปลาให้เบิ่งว่าซั่นเนาะ ปลากระขิงพี่น้อง เนี่ยตอนที่พวกข่อยนั่งอยู่ประมาณ 5 โมงแลงเนี่ย คนบ่ค่อยหลายพี่น้อง สิบอกว่าปลามันสดๆ แหม ปลาแซ่บๆ ปลาลากสดเนาะ แซ่บหวานอร่อยพี่น้อง มันสิแบบนุ่มๆ แหม เออ แต่ว่าเฮาก็หาซื้อยากเนาะ ปลาสดแหม นั่นแหละ นี่อร่อยแล้วก็มันแอฟฟ้าบอกแม่รีวิวอีกชิ้นหนึ่งให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นเอาลองมารีวิวเบิ่งซั่น <laughs> อยากเฮ็ดเป็นเด้พี่น้องไอ้เบิ่งแม่บ้านไอ้ตุรกีเนาะเพิ่นเฮ็ดซูชิแหมป๊าดเฮ็ดเก่งอะ แต่ว่าข้อยเฮ็ดบ่เป็นข้อยเฮ็ดเป็นอยู่แต่ว่าเฮ็ดม้วนได้บ่สวยคือเขาจั่งซี้นะม้วนได้บ่สวยคือร้านเขาเนี่ยร้านเขาเฮ็ดสวยเนี่ย เดี๋ยวมื้อหลังสิลองมาเฮ็ดกินเบิ่งเนี่ย สิบอกว่าอันนี้เนี่ยไอ้รุ่นนี้โอเคเลยพี่น้องมันเป็นปลาแบบว่าปลาเขาเอาไปเจียไฟนะ นี่อาฝากก็อันนี้เป็นภาพหน้าปก <laughs> ถ่ายเบิ่ง ต้องทำหน้าปกด้วยนะคะทำ YouTube นั่นโอ้ยเนาะ นั่นแหละกินเอารีวิวเข้าไปเบิ่งเห็นบ่พี่น้องกินไปตั้งหลายพูดแล้วได้ปานนั้นก็บ่เบิ่นเบิดอยู่ นี่มีตัวนี้คือแบบฝากบอกกินไอ้ นั่นแหละ นี่กิน แซ่บ จุ่ม <laughs> จุ่มตะเกียบแล้วจุ่มไอ้นี่จุ่ม ตกน้ำไอ้ซีอิ๊วเค็มบ่บัดนี้ตายบัดนี้เอ้า <laughs> สิบอกว่าแอฟฟ้ามันกินเข้าไป3 4 5ก้อนเนาะ ฮอดบ่ถึง5ก้อนซ้ำพี่น้องมันแล่นเข้าห้องน้ำบอกแม่ฉันบ่ไหวแล้วว่าซั่นเพิ่นไปถ่ายท้องออกพี่น้อง <laughs> สุดยอดเลยลูกสาวข่อยก็ได้ เบิ่งยังบ่ทันเทิงทางอยู่พี่น้องสิไปรอดบ่เนี่ย จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ ว่าไปหลังจากแอลฟานไปห้องน้ำพี่น้องข่อยกินที่เหลือเห็นเบิดน่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดมันเหลือเกินหาชิ้นมันต้องปรับแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเสียดายเพราะ สั่งมาแล้วเนาะก็เลยอยากกินจังซี่นะ สั่งมาแล้วต้องกินเนี่ยไปผลไม้ไปเค้กล่ะมาเจอเพื่อนพี่น้องเพื่อนร่วมงานข่อยริวจำได้บ่ ริวเพื่อนร่วมงานข่อยเพิ่นมากับแฟนใหม่เพิ่นน่ะนะโอ้ยน้องเฮาสู นี่แก้วน้ำก็แก้วบักใหญ่กินไอติมต่อได้บัดนี้ กินไม่หมดนะกินไอติมต่อ นี่เราอิ่มแล้วนะคะอ่ะอิ่มแล้วอ่ะคำหนู
ขอบคุณสำหรับอาหารค่ะ
เอาฝากกดไลค์หน่อยเร็ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย
ร้านนี้นะคะนี่ซูชิเนี่ยเห็นไหม เฮ้ยซะเรากินข้าวเสร็จกันแล้วนะคะอิ่มแล้วโอ้ยจะอ้วก
Mor, må jeg stjæle?
Ej, lad være. Det er ikke sjældent, skat. Du må godt få for min.
Jamen, jeg tog en stik.
ตอนนี้คือเอ้าแม่คืออ้วนเถอะวะ
Ej, mor, lad nu være.
อ้วน นี่พี่น้องแอฟฟ่า 11ขวบ เขาบอกว่า11ขวบ ลงมาเนี่ยกินครึ่งราคา
Ej, mor, ad. Du kan godt sådan her.
บัดนี้
Du må godt gå sådan her.
<laughs> บัดนี้เขาคิดแอฟฟ่ามันสูงกว่าข่อยพี่น้องเขาคิดราคาเต็มมัน <laughs> ต้องเมื่อกี้ไปเอาเงินขึ้นเนี่ยต้อง150 บาทอุ้ยไปกลับ ไป แล้วนะคลิปนี้ก็จบส่ำนี้ละเด้อบ๊ายบาย
Men du kan hen til far.